9เมืองยอดฮิตน่าเที่ยวในจีนจุดที่ 1 ค่ะ ปักกิ่ง จุดที่ 2 ค่ะ เซี่ยงไฮ้ จุดที่ 3 ค่ะ ซีอาน จุดที่ 4 ค่ะ เฉิงตู จุดที่ 5 ค่ะ กวางโจว จุดที่ 6 ค่ะ กุ้ยหลิน จุดที่ 7 ค่ะ คุนหมิง จุดที่ 8 ค่ะ ลี่เจียง จุดที่ 9 ค่ะ แชงกีลา สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวตามแม่อังไปดูเนาะ แต่ละจุดไฮไลท์ แต่ละจุดไฮไลท์สำคัญและมีความน่าสนใจขนาดไหน ตามแม่อังมานะ ตามแม่อังมานะคะ หลังจากวันที่ 1 มีนาเป็นต้นไปเนาะ หลังจากวันที่ 1 มีนานะ ลูกค้านะนิยมไปเที่ยวเมืองจีน เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นมหกรรมเลยเนาะ เป็นอะไรที่ใครๆก็อยากไปเที่ยวเมืองจีนเพราะอะไรปะคะ ฟรีวีซ่า ฟรีวีซ่าค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาเป็นต้นไปนะคะ ใครที่ไปเที่ยวจีนไม่ต้องขอวีซ่า ดีหรือดี ดีหรือดีคะ ประโยชน์เบื้องต้นในการไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างไทยและจีนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีน แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งสองประเทศเนาะ เราสามารถพำนักได้ที่เมืองจีนโดยไม่ต้องขอวีซ่าได้ 30 วันนะ 30 วันนะ 30 วันนะ ถือว่าโอเคมากๆเนาะ 30 วันต่อครั้งนะ ต่อครั้งนะคะ มาดูกันค่ะว่าประเทศอะไรในโซนจีน เมืองไหนบ้างที่คนไทยนิยม9อันดับแรกนะ คนไทยนิยมไปเที่ยวนะ เป็นจุด